ขอบคุณค่ะ อยู่ห้องเลี้ยงตุ๊กแก
มืออยู่บนนี้ลูกครึ่งไปอีกใช่
เลี้ยงตุ๊กแกเป็นเพื่อนแต่เสียดายที่ตุ๊กแกพูดไม่ได้ได้แต่ร้อง
ฟังสวยออกแน่เว้าออกแน่
ฝนกำลังจะตกเหรอ แล้วฝนตกก็ดีนะตกแรงๆเลยแต่ว่าคนอื่นทำงานไหมอะไอ้วันนั้นนะครับ ไม่แต่ว่าถ้าให้หนูกินหนูกินได้แต่ว่าให้หนูทำหนูไม่กล้าทำ หนูกินได้นะคะทุกคนหนูกล้ากินแต่ว่าให้หนูทำหนูไม่กล้าทำ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ อืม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  พี่หนูสวัสดีค่ะกินได้ด้วยเหรอกินได้ น้องกินได้นะคะ แต่เขาไม่นิยมกินกันหรือเปล่า กินได้อร่อยด้วย กินได้นะ อร่อยมาก พ่อหนูทำให้กินพี่วิทย์วะตอนนั้นนะพ่อหนูทำให้กิน <laughs> ไหนบอกว่ากลัวน้องอันนี้จะมาสงสารน้อง <laughs> มันเลยหนีมาอยู่กรุงเทพ โอ้โหไม่ขนาดนั้น ไม่ไปกินข้าวหรอครับจะสองทุ่มแล้ว หนูยังไม่หิวเลยหนูแต่ว่าหนูมีข้าวหนูมีข้าวแล้วก็มีปีกไก่ทอดแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว มีก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าหนูยังไม่หิวเพราะหนูเพิ่งกิน อืมเอ้ยเขียนใหม่ดีพี่วิทย์วะเมื่อกี้สวยจัง เอ้ยขออีกดีพี่วิทย์วะเมื่อกี้ ไม่ไปกิน หนูมีข้าวแต่ว่าหนูยังไม่หิวข้าว เอ้ยเขียนตรงแก้มหนูด้วยเมื่อกี้ ทำไมสวยจัง อืมพี่น่ารัก <laughs> น่ารัก เขาเรียกว่าอะไรอะน่ารักเกิน พี่อาก้าสวัสดีค่ะ ปิ้งอึ่งกับข้าวเหนียวร้อนๆ โอ้จะไปหาอยู่ใส่มากิน โอ้ยเมื่อกี้เขียนลิปสติกหนูน่ารักมาก น่ารักเกินเบอร์น่ารักเกินเบอร์นะคะ หนูไม่ อะไรอ่ะ พี่โด่งสวัสดีค่ะไปหาอยู่ใส่ละอึงป่านี่ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะพี่โด่ง เมื่อกี้มีลิปสติกเขียนแก้มด้วยน่ารักสีแดงๆ พี่ฟาโรห์สวัสดีค่ะ พี่เบียร์สวัสดีนะคะ สาวสกลคนงาม ใช่ไหมพี่ปอย พี่ปอยเลิกงานแล้วเหรอสองทุ่มแล้วถึงห้องแล้วเหรอ ทักทายค่ะ เข้ากะครับ ว้าว เข้ากะสู้ๆนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามนะคะพี่เบียร์ ได้แค่ทักทายนะมิตรภาพ อ๋อ แค่เข้ามาทักทายก็ดีใจแล้วด้วยสุดหล่อ เห็นไหม น้องโชคดีมาทักทายแล้ว สัตว์เลี้ยงเรามาทักทายแล้วนะคะทุกคน จริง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 ๆแล้วก็ไม่ต้องมีคน ต้องมีคนข้างกายก็ได้อยู่ตัวคนเดียวมันโชคดีจะตาย ไม่ต้องเดือดร้อนใคร อือฮึ พี่จิงลี่สวัสดีค่ะ อืมขอบคุณหัวใจส้มจากพี่น็อตสุดหล่อ ของน้องคนดีคนเดิม น้องจะเป็นเด็กดี <laughs> น้องจะเป็นเด็กดีตอนไหนก่อน <laughs> น้องจะไม่ดื้อตอนไหนก่อนเนี่ย พี่ผู้บ่าวเพชรสวัสดีค่ะ อื้อหือ นอนดึกไหมครับ ไม่ดึกนะคะ สามทุ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่ม สวัสดีจ้าพี่เจนสวัสดีค่ะ ขอบคุณหัวใจส้มค่ะ หนูจะไม่เป็นเด็กว้าว หนูจะเป็นเด็กดี หนูจะไม่ดื้อจริงๆพี่โน้ต จริงๆจริงๆพี่โน้ต น่ารักครับขอบคุณค่ะ พี่พชรเหรอ ขอบคุณพี่โน้ตทุกดอกพี่สมพงษ์สวัสดีค่ะ ถ้ามีแฟนเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแบบนี้ สั่งผมทำอะไรผมก็ยอม <laughs> ใช่ไหมเธอ ใช่ไหมพี่วิทย์วะ หนูจะเลี้ยงเลยเลี้ยงเต็มห้องเลย กินข้าวหรือยังครับ ยังเลยค่ะ แต่ว่าหนูมีกับข้าวแต่หนูยังไม่หิวข้าวนะคะ หนูมีกับข้าวแต่ว่าหนูยังไม่หิวข้าวนะคะ เจเจน้องสี่ครั้งแสดงว่าฝนไม่ตก แต่ว่ามันร้องหลายครั้งมากเลยนะคุณพี่ ว้าวขอบคุณหัวใจดวงใหญ่ๆจากพี่หนอจุดต่อของหนู น่ารักเกิน พี่น็อตน่ารักที่สุดในโลกสามโลก สายตา หนูจะเลี้ยงตุ๊กแกไว้เยอะๆทุกคน เลี้ยงตุ๊กแกไว้เป็นเพื่อนเล่น